จากรายการนะ เลขไมล์ในขณะนี้ใช้งานมา สองแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโล แก้ไขจากรายการด้วยรายการระบุแจ้งผิดนะคะ ต้องขออนุญาตแก้ไข ขณะนี้ตัวรถจริงใช้งานมา สองแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโล ขออนุญาตแก้ไขจากหน้ารายการนะ ออนไลน์ฟังที่โฆษกแจ้ง หน้าลานดูชมด้วย หกสิบเก้า แก้ไขเลขไมล์ ค่ะ คันนี้ราคาเปิดประมูลที่ราคาแสนสองหนึ่งพันหน้าลานเปิดราคาแล้วมากกว่าเชิญค่ะแสนสองหมื่นบาทราคาหน้าลานสู้ต่อแข่งขันราคาได้สองพันราคาออนไลน์แสนสองหมื่นสองพันสี่พันเก็บราคาหนึ่งสองกว่าสองพันราคาสามศูนย์หน้าลานแสนสามหมื่นสองพันแสนสามหมื่นสองพันแสนสามหมื่นสองพันราคาเบ็ดแล้วหนึ่งสามสี่ราคาหกพันหน้าลานแสนสามหมื่นหกพันบาทแสนสามหมื่นหกพันแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนับสองหนึ่งสามแปดราคาออนไลน์แสนสี่หมื่นบาทสองพันหน้าลานแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันหกพันราคาในลานแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนับสองแสนสี่หมื่นหกพันหน้าลานสี่พันห้าศูนย์ค่ะแสนห้าแสนห้าหมื่นนับหนึ่งแสนห้าหมื่นนับสองแสนห้าหมื่นสองพันด้านหลังแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนับสองแสนห้าหมื่นสองพันบาทราคาหน้าลานมีมากกว่าสู้ราคาสี่พันนับอยู่หกพันค่ะแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันนับสอง
หนึ่งพัน เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
แสนห้าหมื่นหกพันบาทหน้าลานนะสู้ต่อแข่งขันราคาได้ห้าปาราคาออนไลน์ออนไลน์ค่ะแก้ไขเลขไมล์นะแสนหกหมื่นบาทแสนหกหมื่นนับหนึ่งแสนหกหมื่นนับสอง
ออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
แสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้สองพันสี่พันออนไลน์แสนหกหมื่นสี่พันแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
ออนไลน์
หกพันราคาออนไลน์แสนหกหมื่นหกพันแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หนึ่งหกพันราคาออนไลน์สู้ต่อติดตามราคาได้เจ็ดศูนย์ออนไลน์แสนเจ็ดหมื่นบาทแสนเจ็ดหมื่นบาทแก้ไขเลขไมล์ตัวรถจริงขณะนี้ใช้งานมา สองแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลแก้ไขจากรายการค่ะแสนเจ็ดหมื่นบาทแสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนับสองค่ะ
นับสอง
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามสองเจ็ดหากมีมากกว่าสู้ราคาแข่งขันราคาได้แสนเจ็ดหมื่นบาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทออนไลน์ไปหมายเลขสามศูนย์สามสองเจ็ด สามศูนย์สามสองเจ็ดประมูลได้ไปราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทมีการแก้ไขเลขไมล์นะคะ